สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับมาดามอ้อนแอนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้ยังไงช่วยฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้อนด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องที่มันค่อนข้างที่จะง่ายหน่อยนะ แต่ว่าในความง่ายก็บางคนแอบงงไง <laughs> เช่นอ้อน <laughs> อ้อนเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่งงเด้งงเด้อยู่นั่นนะงงอยู่คนเดียวเป็นผีบ้านะคะเพื่อนเราจะพยายามไม่งงและไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่น crop หน้าจอกันก่อนเลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง Kort svar นะคะ Kort ก็แปลว่าสั้นนะคะ Kort แปลว่าสั้นๆนะ svar svar แปลว่าคำตอบนะคะ แปลง่ายๆก็เป็นการตอบคำถามนะคะ เป็นคำตอบแบบสั้นๆนะคะเพื่อนๆ การตอบคำถามแบบสั้นๆนี่นะ เดี๋ยวเรามางงเด้ด้วยกัน แต่เรา crop หน้าจอกันก่อนละกันนะเพื่อนๆอ่ะ crop หน้าจอส่วนแรกนี่ก่อนละกันเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ ส่วนบนมันนะ ถ้าจะไม่งงแล้วนี่ส่วนกลางมันนะคะ ดูตามที่ขีดเส้นสีเขียวไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใครไม่ทันก็ไปย้อนดูคลิปได้นะเพื่อนๆ แล้วก็ส่วนล่างสุดนะ ส่วนล่างสุดใต้ที่ขีดเส้นนั้นนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะเพื่อนๆนะ เราจะมาลุยกันต่อนะเพื่อนๆว่า kort svar มันคืออะไรเด้นะคะเพื่อนๆ ไปย้อนดูคลิปการตั้งคำถามนะคะ ประโยคคำถามของประเทศสวีเดนก็มีอยู่ 2 แบบใหญ่ๆนะ มีการถามพวกตัวคำถามนะ Vad hur mycket hur นั่นนั่นนี่นี่นะ หรือว่าเป็นการถามคำถามแบบตอบ yes หรือ no ก็คือการถามคำถามโดยขึ้นต้นด้วย verb นะเพื่อนๆ ด้านนี้นะอ้อนจะขึ้นคำถามไว้ แล้วด้านนี้อ้อนจะตอบคำถามแบบ kort svar ไว้ให้นะถ้าไปย้อนดูแล้วจะไม่งงนะเพื่อนๆ เรื่องการตั้งคำถามนะคะ วันนี้จะเรียนนะ การตั้งคำถามพวกนี้มันจะตอบว่ายังไงได้มั่ง เขาไม่ได้ตอบว่า ja หรือ nej เฉยๆ บางทีมันจะตามมาด้วยสิ่งที่จะต้องตามมาพวกนี้นะ ประโยคโครงสร้างของมันหลักๆ วันนี้ที่เราเรียนกันที่อ้อนหยุดหยักหยุดหยักไว้นี่นะเพื่อนๆ มันดูแล้วง่ายอยู่นะ แต่ก็นะเดี๋ยวดูกันไปว่าง่ายจริงหรือเปล่านะเพื่อนๆนะ kort svar นะเพื่อนๆ มันไม่ได้ตอบ ja หรือ nej เฉยๆมัน ja เช่น ja det är jag หรือว่า nej det är jag inte ตรงนี้โครงสร้างใหญ่ๆมันนะเพื่อนๆ ที่อ้อนขีดไว้มันจะเป็น verb verb อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะแล้วก็ตรงที่วงไว้ก็คือ jag นี่นะ มันจะเป็นส่วนของ pronomen ที่จะผันตามไอการถามอะไรก็ตอบอันนั้นเหมือนกันนะ ถาม du ถามเธอก็ตอบ jag ถามเกี่ยวกับคนอื่นนะ ถามชื่อผู้ชายก็ตอบ han ถามชื่อผู้หญิงตอบ hon อะไรเงี้ยนะ มันจะผันนะ พวกนี้จะผันนะ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวอย่างข้างล่างกันแล้วกันเนาะ แล้วถ้าตอบ nej ก็จะต้องมี inte ตกท้ายนะ อย่าลืม เดี๋ยวเราจะดูตัวอย่างเราจะได้ไม่งงนะเพื่อนๆ วงอันนี้ไว้นะว่าโครงสร้างหลักๆ มันจะเป็นอย่างนี้เดนะ Ja det จุดๆๆตรงนี้เป็น verb ที่เราจะต้องค้นคิดว่ามันคืออะไร แล้วก็ตรงนี้ pronomen นะ Nej det จุดๆๆๆ verb ตามคำถามมัน แล้วก็ pronomen ก็เปลี่ยนตามตัวคำถาม inte นะ อันนี้นะ ซุ่มซ้อมไว้จดไว้บนหัวกระดาษก่อนเลย แล้วก็วงไว้มันจะเป็นแบบนี้ อ่ะ เรามาดูกัน เช่น เขาบอกว่าให้จำเลยแรกๆจำสูตรอันที่ง่ายที่สุดก็คือการถามด้วย är กับ har นะเพื่อนๆสองตัวนี้เด่นมาก เพราะว่ามันจะตอบง่ายๆนะ ถาม är ตอบ är ถาม har ตอบ har เพื่อนๆ เรามาดูกัน การถาม är มันจะมีอะไรได้มั่ง เช่น การถามเกี่ยวกับสถานะนะ ความหมายของ är มันก็เช่นเป็นอยู่คือเพื่อนๆนะ Är du gift คุณแต่งงานหรือยังอะไรประมาณนี้นะ หรือว่า Är du ledsen เกี่ยวกับความรู้สึก คุณรู้สึกเสียใจอยู่หรออะไรเงี้ยนะ หรือว่า Är du 35 år นะคะ คุณอายุ 35 ปีใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ แล้วเวลาเราตอบเราก็ต้องตอบ ja หรือ nej ใช่ไหมใช่หรือว่าไม่ใช่ ถ้าตอบ ja เราก็จะต้อง Ja det är jag หรือว่า Nej det är jag inte เห็นไหมเพื่อนๆ Är มันจะง่ายหน่อยนะ เออ แต่ว่ามา har har ก็ง่ายเหมือนกัน ถาม har ตอบ har เช่น Har du barn คุณมีลูก ใช่ไหม Har du en svart bil นะ คุณมีรถสีดำใช่หรือเปล่า ตอบก็เหมือนกัน ja หรือ nej Ja det har jag Nej det har jag inte นะ ตามนี้เลย แล้วก็ไม่ได้ตอบว่า Nej det inte jag har <laughs> <laughs> อันนี้พูดแบบคนงงไง หรือว่า nej det har inte jag ผิดไม่ได้ ต้องเอาตามนี้ เอาตามนี้ <laughs> หัวเราะนี่ไม่ใช่อะไรตัวเองเป็นนะ เมื่อก่อนงงงงเด้นะ inte ตบท้าย inte ตบท้ายดูโครงสร้างนี้ไว้แล้วเราจะได้ไม่งงนะ <laughs> เพื่อนๆอย่าหัวเราะบางคนเป็นไง เออ แล้วสองอันบนนี้นะสองช่องบนใหญ่ ๆ นี่นะ อ้อนเขียนไว้ตรงนี้ว่าถามตัวไหนให้ตอบตัวนั้น แล้วก็ mark ไว้เลยว่าสำคัญนะเดี๋ยวเรามาเรียนสองตัวบนนี้ อันบนนี้น่าจะ get ไปแล้วเนาะไม่ยากให้จำว่า är กับ har สำคัญมากสุดเลย ให้ถาม är ตอบ är ถาม har ตอบ har นะ ต่อไปข้างล่างนี้จะเป็นส่วนของการใช้ verb ช่วยเข้ามาช่วยด้วย บางคนงงงงเด้งงเด้นะไม่ต้องงง ถาม verb ช่วยตัวไหนตอบ verb ช่วยตัวนั้นนะเพื่อนๆ เรามาดูนะ verb ช่วยอะไรมั่งที่มันจะเราคุ้นๆนะ เช่น måste แปลว่าต้องนะ ต้องนั่นต้องนี่นะ brukar มักจะ vill จะ bör ต้องการจะ kan สามารถ får อนุญาต ska จะ แล้วก็ har ก็มาอีกแล้ว har นี่เป็นตัวสำคัญที่อาจจะงงเดงงเดไม่ต้องงง ไม่ต้องงงนะ มี har เนี่ย บางทีมันก็เป็น har det ได้ เช่นตัวอย่างตัวนี้นะ หรือว่า vill มันก็อาจจะเป็น ville ก็ได้นะ นี่ เช่นตัวนี้ ville นะ แต่เราต้องไปเรียนลึกอีกทีเรื่องว่าจะใช้ตัวไหน มันเกี่ยวกับเรื่อง tense ด้วยอะเพื่อนๆ หรือว่า ska มันก็อาจจะเป็น skulle อีกก็ได้ เห็นไหม เอาเป็นว่าถ้ามันถามตัวไหนก็ตอบตัวนั้นนะเพื่อนๆ ถ้ามันถามปัจจุบันก็ตอบปัจจุบัน ถ้ามันถาม past เป็นอดีตกับเราเราก็ตอบ past ตามนั้น ถามตัวไหนถามตัวนั้นนะ เออ ถามตัวไหนตอบตัวนั้น แล้วก็อย่าลืมผันพวกpronomen ด้วยที่ออนบอกนะ เรามาดูตัวอย่างเราจะได้ไม่งง Kan du köra bil คุณขับรถได้หรือเปล่า ตอบ Ja, det kan jag หรือว่า Nej, det kan jag inte เห็นไหม inte ตบท้ายนะ อย่าลืม อย่าลืม อย่าปิ้น อย่าปิ้น อย่าไปสลับด้วย Får du låna böcker นะคะ คุณได้รับอนุญาตให้ยืมหนังสือหรือเปล่านะ Ja, det får jag. Nej, det får jag inte เห็นไหมห้ามสลับ ถามตัวไหนตอบตัวนั้น Ska Olle åka till Thailand? Ja, det ska han เนี่ยมาแล้ว han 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 เพราะว่าอุเล่เป็นผู้ชายต้องตอบ han หรือว่าถ้าตอบ nej ก็ Nej, det ska han inte ห้ามลืม inte ตบท้าย Pronomen ต้องเปลี่ยนเสมอเปลี่ยนตามตัวนี้ คุณครูก็จะให้โจทย์ที่สลับซับซ้อนมาหลายอย่างเราก็ต้องไปตามเกมให้ได้นะเพื่อนๆ ถาม du ตอบ jag ถามชื่อคน ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตอบ du ไปตามสระตะนั้นนะเพื่อนๆ ต่อไปเราจะมาที่อันนี้อันที่เราอาจจะงง เพราะว่ามันเป็นที่มันบอกว่ามี har har มันก็อาจจะเป็น har หรือว่า har det ได้นะเพื่อนๆ ถ้ามันเป็น past tense ก็ให้ใช้ har det อันนี้ต้องไปเรียนลึกอีกทีอะเรื่องเกี่ยวกับการใช้ tense ที่ยากขึ้นไป แต่ว่าเราดูคร่าวๆนะถาม har ตอบ har ถาม har det ตอบ har det นะเพื่อนๆ Har du varit i Thailand เออ i England i England นะ เคยไปอ่ะ อังกฤษมาหรือเปล่า Nej, det har jag inte นะ เห็นไหม มันก็ตอบ har นะ ไม่ได้ตอบอัน har varit หรือว่า varit หรืออะไรอะไรก็ถาม har ตอบ har นะ ถาม du ถามเธอตอบ jag เห็นไหม แล้วก็มันเป็น nej ก็อย่าลืมตบท้าย inte มันเข้าไป ประมาณนั้นเพื่อนๆ อันนี้ Har det du inte pengar? Nej, det har det jag inte นะเขา past tense มาให้เรา เราก็ past tense ตอบกลับไปแค่นั้น ถ้าเราไม่งงเราก็จะไม่งง ถ้าเรางงก็มาดูคลิปหลาย ๆ รอบจะได้ไม่งงนะเพื่อน ต่อไปเช่น บางอันมันเป็นนี่ไง var var นี่มาจากข้อข้างบนนะเพื่อนๆ är มัน past tense ของ är มันเป็น var นะเพื่อนๆ ถ้ามันถามมาว่า var Adam och Eva hemma นะ อดัมกับอีวาเนี่ยอยู่บ้านหรือเปล่า แต่บ้านการอยู่ของเขามันเป็น past tense ไง มันเลยต้องใช้ var นะ var ตัวนี้เป็นแปลว่าอยู่นะ ไม่ได้แปลว่า var ที่ไหนนะ มันสะกดเหมือนกันนะเพื่อนๆ แต่ว่าในเราดูความหมายของรูปประโยคแล้วเราจะได้ไม่งงนะเขาถามเกี่ยวกับว่าอยู่บ้าน อยู่บ้าน อยู่บ้านเลยใช้ var ตัวนี้นะเพื่อน ถาม var ตอบ var เหมือนกันเพื่อนๆ Ja, det var dom เห็นไหมอีวา อาดัมกับอีวามันสองคนก็ต้องเป็น dom นะ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยน หรือว่าถ้าว่า Nej, det var dom inte นะ ไม่งงไม่งงนะ ต่อไปนี่เหมือนกัน ถ้าเป็น past tense ที่เป็น verb ช่วยด้วย เช่น ville Eva köpa bilen นะ ตอบ Nej, det ville hon inte เห็นไหมถาม ville ตอบ ville เหมือนกัน เพื่อนๆ มันจะมีเรื่องของการใช้ verb ช่วยใน past tense ที่อาจจะงงหน่อยแต่เราจะมาทำคลิปหน้ากันที่จะเป็นเรื่องยากนะเพื่อนๆ แต่ในบทความของการเรียนเรื่องนี้ก็คือเราเน้นโฟกัสไปเรื่องโครงสร้างง่ายๆ ว่ามันจะถามอันไหนตอบอันนั้นของอันนี้เราจะไม่งงเรื่อง tense กันละกันนะเพื่อนๆ เรื่อง tense เดี๋ยวเราไปคุยกันคลิปหน้าโคตรงงเลย <laughs> นะ แต่ว่ามันจะมีที่ยากคือเรื่องพวกที่เป็น har กับ har det เนี่ย ที่ตามมามันจะต้องเป็น supinum อ่ะ เป็น varit อะไรพวกนั้นนะเป็น verb ของที่เป็น supinum อ่ะนะเพื่อนๆ หรือว่าถ้าเป็น verb har เฉยๆ ที่เป็น verb แท้ก็จะไม่มี verb อื่นตามมาอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปเรียนกัน โอ้ย งงเด้ไม่งงนะ วันนี้เรียนแค่นี้เรื่องนี้ไปก่อนนะ อันนี้นะเห็นไหม ville ยกเว้น har กับ har det ที่ต้องตามมาด้วย supinum แต่ว่าถ้าเป็น verb ช่วยตัวอื่นให้ตามด้วย verb ที่เป็น verb แท้เท่านั้นนะ สังเกตเนี่ย kan ตามมาด้วย köra får ตามมาด้วย låna ska ตามมาด้วย åka แล้วก็ ville เห็นไหมตามมาด้วย köpa ถึงแม้ว่ามันจะเป็น past หรือว่าเป็นอดีต หรือว่าเป็นปัจจุบัน verb ช่วยพวกนี้จะต้องตามมาด้วย verb infinitive นะ verb แท้เท่านั้นนะ ยกเว้น har กับ har det เพื่อนๆ อันนี้เราจะไป mark กันต่อในคลิปหน้าละกันเพื่อนๆนะ วันนี้เอาแค่นี้นะ จะได้ไม่งง ต่อไปทำไมอ้อนจะมาพูดมากจังเลย มันจะมางงตรงนี้แหละเพื่อนๆ มันจะมางงตรงนี้ ข้อที่ 3 แอบงง แต่เราจะไม่งง เพราะว่าเราได้เรียนกับมาดามอนแอนแล้ว คือการถามโดยใช้ verb แท้นะ ให้ตอบนะ เปลี่ยนตรงนี้เพื่อนๆ เปลี่ยนตรง verb เมื่อกี้เราถามอันไหนตอบอันนั้นใช่ไหม แต่ถ้ามันถามด้วยใช้ verb แท้ เราเปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรง verb นี้เป็นคำว่าเยอะหรือว่าหยุดนะ ตาม tense นะ ตาม tense ของตัวหน้า เรามาดูกันเพราะว่าตอนแรกอาจจะงงแต่เราจะไม่งงนะ เราจะแบ่งเป็น 2 อันใหญ่ๆของอันเรื่องนี้นะเพื่อนๆ คือถ้าเป็นการถามโดยใช้ verb ปัจจุบันนะ เช่น gå sover kommer นะ ให้ หรือว่า förstå หรือว่า sluta นี่นะ verb ที่เป็นปัจจุบันให้ตอบ gör นะเพื่อนๆ gör นะ แล้วก็ถ้าถามโดยเป็น past tense หรือว่าที่เขาเรียกว่า preteritum นะ เช่น köpte, dansade, träffade นะ ให้ตอบ gjorde เห็นไหมเพื่อนๆ ในโครงสร้างนี้ก็ไม่ง่ายไม่ง่ายและไม่ยากเกินก็ให้ผันตามเรื่อง และอย่าลืมผัน pronomen มันด้วยละกันนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเราจะได้ไม่งง Går du på bio ofta นะ เธออะไปอะโรงหนังบ่อยหรือเปล่า มันตอบว่า Ja, det gör jag นะคะ ใช่ฉันไปบ่อยนั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ได้ตอบว่า det går jag อะในเรื่องนี้เราต้องผันเป็น gör นะ เพราะนี้เราเรียนมาแล้วไงว่า ถ้าถามด้วย verb แท้ verb แท้จริงๆ เพียวๆ ให้ตอบ gör ในส่วนที่เป็นปัจจุบัน แล้วถ้าถาม verb แท้แล้วมันเป็น past ก็ให้ตอบ gjorde เห็นไหมเอานะ มาดูคำถามอื่นต่อ เราจะดูส่วนบนก่อนที่เป็นปัจจุบันนะ Sover Katarina? Nej, det gör hon inte นะคะหรือว่า Kommer tåget klockan 10? Ja, det gör det เห็นไหม det gör det ก็มีนะเพื่อนๆ อย่าไปงงมันนะ เพราะว่า tåget มันเป็น ett ก็ต้องเป็น det ไปนะเพื่อนๆอ่ะเรามาหัวเราะกัน แล้วมันก็ไม่ได้ตอบว่า Ja, det kommer det นะ <laughs> หรือมันก็ไม่ได้ตอบว่า Ja, det gör tåget นะ <laughs> มันก็จำว่ามันตอบอย่างเงี้ย Ja, det gör det นะ โอเคบอแล้วก็ถ้ามันเป็นอันนี้เป็นการตอบที่มันเป็นคำถามที่มันเป็น skolan นี่มันเป็นคำกลุ่ม S เออกลุ่ม N ใช่ไหม ก็ต้องตอบ den นะ Är skolan öppen imorgon นะมันถาม är มาอย่าลืม อย่าลืมถาม är มาตอบ är Ja, det är den นะ อันนี้ยกตัวอย่างการผันพวก pronomen ให้ดูเฉยๆนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นอยู่ของเรื่องอันบนสุดเรื่องการถาม är นะ อย่างงแด <laughs> นะ โอเค ต่อไป โอ้คอแห้ง คอแห้ง <laughs> Förstår du vad jag säger นะคะ เข้าใจเปล่าว่าฉันพูดอะไรเนี่ย Ja, det gör jag เห็นไหม มันก็ไม่ได้ตอบว่า Ja, det förstår jag. Nej, fel นะเพื่อนๆ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจเพื่อนก็ต้องตอบว่า Nej, det gör jag inte เห็นไหม เพื่อนๆนะ มันเป็นจะแอบงงตรงนี้ไง แต่เราจะพยายามไม่งง เพราะเราเรียนมาแล้วไง ว่ามันจะต้องตอบแบบนี้ ต่อไป Slutar vi nu เราจะจบกันแค่นี้ใช่ไหมนะ Ja, det gör vi นะ ถาม vi ตอบ vi นะพวกนี้ต้องไปเรียนเรื่อง pronomen นะ ให้ชัดเจนฉะฉานอีกทีเหมือนกันนะเพื่อนๆ อาจจะดูยากแต่ถ้าเราเรียนบ่อยๆ เรามาต่อนะเพื่อนๆเกือบจบแล้วเกือบจบแล้วนะ อันสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ ถาม verb แท้แต่มันเป็น past tense นะ หรือว่าที่เรียกว่า Präteritum ถาม past ก็ให้ตอบ past tense เหมือนกัน แต่มันไม่ได้ตอบตาม verb แท้นะเพื่อนๆ ตอบเปลี่ยนเป็นคำว่า gjorde แทน เห็นไหมเราดูตัวอย่างเราจะได้ไม่งงนะเพื่อนๆ เช่น Köpte du spaghetti? Ja, det gjorde jag. เห็นไหม มันก็ไม่ได้ตอบว่า Ja, det köpte jag. Nej, fel นะ อันนี้ไปท่องไว้ละกันจะได้ไม่งงนะเพื่อนๆ ผันเนี่ยผันตามโครงสร้างให้เป็น past tense แต่เป็นคำว่า gjorde แทนนะ gjorde นี่มันเป็น verb ที่เป็น past tense ของคำว่า gör เข้าใจไหมใช่เพื่อนๆ ตรงนี้เข้าใจใช่ไหมคะ <laughs> หัวเราะอีกทีเด้นะมาดูต่อไป Dansade du och Lisa? Ja, det gjorde vi. มันเป็น du och Lisa เธอและลิซ่ามันก็เลยต้องตอบเป็น vi นะเพื่อนๆ Dansade เป็น past tense ของมันเป็น past tense เราก็ตอบ gjorde เราไม่ได้ตอบ dansade ตามเขานะ เพราะทำไมมันถึงแยกแบบนี้เราจะได้ไม่งงไงเพื่อนๆ Träffade ni Kalle igår นะเพื่อนๆ Nej, det gjorde vi inte เห็นไหมอย่าลืมตบ inte ถ้ามันเป็น nej เพื่อนๆ ถาม ni พวกเธอ แต่เวลาตอบต้องเป็น vi นะเพื่อนๆ อย่าลืมอย่าลืมผันทุกครั้งเปลี่ยนทุกครั้งนะ กฎหลักง่ายๆ ก็มีประมาณนี้แหละเพื่อนๆ ถ้าเราตั้งใจนะ ดูไปตามที่อ้อนพลอตไว้นะว่าโครงสร้างหลักๆ มันเป็นอันบนนี้ที่เราวงไว้สีแดงๆ นี่นะ แล้วเราก็เรียงลำดับความคิดเราให้มันได้เป็น3 paragraph แบบนี้นะเพื่อนๆ สุดท้ายแล้วหวังว่าเพื่อนๆจะไม่งงนะ เพราะว่ามันเคยงงมาไง ว่ามันอะไรวะอะไรวะนะ สุดท้ายมันก็รวบรวมความคิดได้ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แหละเพื่อนๆ นะ โอเคนะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบว่าออนทำคลิปแล้วเข้าใจรู้เรื่องก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะออนจะทำคลิปมาเพิ่มเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ก็อาจจะช้านิดหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาลูกก็น้อยนะเพิ่งฉลองวันเกิดน้องอันนี่2 ขวบไปนะเพื่อนๆไหนจะลูกไหนจะเต้าไหนจะผัวนะเพื่อนๆไหนจะเรียนหนังสือยิงนะก็นะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเพื่อนๆถ้าทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเลยนะคะ ฝากเจอกันคลิปหน้า bye bye hej då.